เปิดภาพปัจจุบันของต้น จักรกฤษณ์ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเปิดภาพล่าสุดนี้เนี่ยทำหน้าครบ1ปีเต็มแล้วล่ะค่ะ ถือเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ที่คว่ำวอดอยู่ในวงการมานานค่ะสำหรับอีกคนที่เป็นดารามากคุณภาพอย่างหนุ่มต้นจักรกฤษณ์อมรัตน์ค่ะ อดีตพระเอกมาดเข้มที่เมื่อก่อนเนี่ยเคยถูกยกให้เป็นพระเอกหน้าหยกของรายการกันเลย แต่ด้วยอายุที่ล่วงมาตามวัยเนี่ยทำให้นักแสดงรุ่นใหญ่เปลี่ยนแปลงไปจนถึงขนาดที่มีคนแซวว่าลุงเหย่งเรียกพี่ค่ะ เคยเป็นประเด็น Talk of the Town แฟนๆตกอกตกใจที่เล่นละครอยู่ดีๆ แต่ทำไมถึงหน้าเปลี่ยนไปซะขนาดนั้น เพราะว่าเจ้าตัวตัดสินใจทำศัลยกรรมใบหน้าครั้งแรกในชีวิตในวัย 51 ปีนั่นเองค่ะ ซึ่งต้นจักรกฤษณ์กล่าวว่าเหตุผลที่ตัดสินใจทำศัลยกรรมครั้งนี้เนี่ยก็เพราะว่าไม่อยากจะโดนใครเรียกว่าลุงอีกต่อไป ต้องการอยากให้เรียกว่าพี่ต้นนั่นเองค่ะ เพราะว่าหน้าศัลยกรรมเนี่ยต้องบอกว่าหลังจากที่เริ่มเข้าที่เข้าทางในครั้งนี้ทำให้หลายคนเห็นแล้วบอกยอมเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าดูดีขึ้นมาเยอะมากๆเลยละค่ะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะดูดีเปลี่ยนไปมากน้อยขนาดไหน มาติดตามชมไปพร้อมๆกันค่ะ